ใครที่อยากจะได้สินเชื่อแบบรอไม่นาน ไม่นานเกิน ห้า นาที ถือว่าวันนี้แนะนำตัวที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆอีกตัวหนึ่งแล้วกัน บอกกับทุกอาชีพสามารถสมัครได้ เพียงแต่ว่านักเรียนนักศึกษานะ ถ้าเกิดว่าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เขาก็ให้สมัครได้นะ แต่คุณจะผ่านไหมล่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีรายได้ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ถือว่าเป็นสินเชื่อที่นิยมแล้วก็มาแรงมากๆจาก Paynext Extra ซึ่งการสมัครที่ถูกวิธีจริงๆ คือคุณจะต้องสมัครแอป True Money Wallet ซะก่อน แล้วก็ไปขอสินเชื่อ Paynext Extra ซึ่งอยู่ใน True การสมัคร Paynext Extra จะต้องมีการยืนยันตัวตน คุณสามารถไปยืนยันตัวตนได้ง่ายที่สุดก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ตัวนี้คุณไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือน เขาจะขอแค่ e-statement นั่นแหละ แค่นั้นคุณก็สามารถจะกู้ได้แล้ว และส่วนตัวก็กู้ผ่านแล้วด้วย ทีนี้ Paynext Extra เนี่ย คุณสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง แน่นอนเลยว่าสิ่งแรกคือสแกนจ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนั่นแหละ แล้วคุณก็มาผ่อนนะ ผ่อนได้นานถึง สี่สิบแปด เดือน แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้จ่ายผ่านร้านค้า อาจจะใช้จ่ายออนไลน์เนี่ย คุณจะผ่อนได้เพียง สามสิบหก เดือน คุณสามารถเบิกเงินสดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วก็ผ่อนได้เนี่ย ยี่สิบสี่ เดือนด้วย โดยการเบิกเงินสดเนี่ย เงินจะเข้าบัญชี wallet ของคุณก่อน จากนั้นคุณจะเอาเงินนั้นโอนไปที่ไหนอย่างไรเนี่ย จะโอนเข้าบัญชีตัวเองก็ได้ เขาจะคิดค่าธรรมเนียมครั้งละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณโอนผ่าน คิว อาร์ Code แบบนี้นะ จะฟรีเลย ไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรสักบาทเลย Paynext เขาก็เป็นวงเงินพร้อมใช้นั่นแหละ ที่คุณสามารถจะสแกนจ่าย ผ่อนสินค้าหรือว่ากดเงินสดได้เลย วงเงินเนี่ยให้ หนึ่งแสน บาท หรือให้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นั่นแหละ ดอกเบี้ยคิดแบบนี้มือละ เจ็ด บาทต่อวัน หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายคืนภายในรอบบิลนะ จะไม่ได้เสียดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว ฉะนั้นการสมัครจริงๆเนี่ยคุณจะต้องใช้ e-statement จากแอปของธนาคารเท่านั้น ธนาคารที่เขารองรับ ก็จะมีธนาคารกรุงเทพ กสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กรุงศรีอยุธยา ออมสิน แล้วก็ทหารไทยธนชาต ในส่วนนี้สมัครได้ทุกคนเลยนะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปี รายได้เนี่ยฟิกไว้ต่ำๆที่ หนึ่งหมื่น บาท แต่คุณเองก็ต้องมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนั่นแหละ ไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ส่วน e-statement เนี่ยเอามาเลยใช้มาเลย สี่ถึงหก เดือน วิธีการสมัครเนี่ยทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ สมัครผ่านออนไลน์ ก็คือเข้าไปในแอป True แล้วก็คลิกไปที่ Paynext Extra พอคุณเจอหน้าตาแบบนี้ให้คุณกดถัดไป พอถึงขั้นตอนนี้นะ คุณก็ไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซะก่อน ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็มากรอกข้อมูล มาอ่านแล้วก็มายอมรับเงื่อนไขการสมัคร จากนั้นก็รอผลอนุมัติเบื้องต้น พอคุณผ่านการอนุมัติเบื้องต้นแล้วเนี่ย คุณก็มาดาวน์โหลด e-statement ลงไป จากนั้นเนี่ยรอผลเลย ภายในไม่เกิน ห้า นาที ส่วนอีกวิธีหนึ่งใครที่จะไปสมัครผ่านร้านค้าก็สามารถทำได้ โดยการเตรียมข้อมูลนะ เตรียมไว้ สาม อย่าง ก็คือบัตรประชาชน อีเมล แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ จากนั้นเนี่ยคุณก็ไปหาร้านค้าที่เขาเข้าร่วมโครงการไปสมัครที่นั่นนะ เสร็จแล้วสมัครเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาบ้าน ก็เตรียมอัปโหลด e-statement หลังจากที่คุณได้รับ เอส เอ็ม เอส ซึ่งใน เอส เอ็ม เอส นั้นเนี่ยก็จะมีลิงก์ให้คุณได้อัปโหลดเอกสารรายได้ของคุณลงไป แค่นั้นเนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้น ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ